How to ปฏิรูปการศึกษาไทย
หลักการสำคัญ 4 ประการ ที่ต้องคำนึงถึง นะครับ 1. ครูหรือสถานศึกษา ต้องกำหนดความรู้ฝังแน่นไว้ชัดเจน ความรู้ฝังแน่นนั้นหมายความว่านี่คือเป้าหมายในการพัฒนาศักยภาพผู้เรียน ความรู้ฝังแน่นคือการจัดการเรียนรู้ให้ผู้เรียนเกิดความเข้าใจที่คงทน ความเข้าใจที่คงทนนั้นเกิดจากการเรียนรู้ที่เด็กคิดเองทำเองทั้งหมดครับ ดังนั้นในข้อที่2ที่สำคัญ จึงกำหนดว่า จะต้องจัดกิจกรรมการเรียนรู้ตามแนวทาง backward design เท่านั้นครับ และท่านเชื่อไหมครับว่า บางห้องเรียนไม่เคยมีคำว่า backward design ทั้งที่ใช้หลักสูตรนี้อยู่ครับ นี่คือจุดอ่อนที่เห็นว่าปัญหามันอยู่ตรงนี้ อันนี้คือสาเหตุสำคัญ นะครับของปัญหาที่เกิดขึ้นระดับประเทศ เพราะถ้าเราไปแก้เรื่องอื่นโดยไม่มาแก้ที่สาเหตุนะครับไม่มีวันสำเร็จแน่นอน การประเมิน เราดูที่ฝีมือจริงนะครับของผู้เรียนเราไม่ได้ดูคะแนนนะครับการสอบ เมื่อการเรียนรู้จบนะครับการแจ้งผลการเรียนรู้ของผู้เรียนเนี่ยเมื่อใดก็ตาม ต้องเอาผลการคิดร่องรอยหลักฐานเหล่านี้ไปเทียบกับเกณฑ์มิติคุณภาพ ที่เราออกแบบไว้แล้ว เพื่อเกิดความเป็นธรรม เที่ยงตรง แล้วก็สอดคล้องกับคุณลักษณะหรือผลที่เกิดขึ้นจริง เป็นความรู้ที่แท้จริง พิสูจน์ได้ นะครับร่องรอยหลักฐานชัดเจนเนี่ยความสำเร็จจะเกิด